Hi ค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to English with พี่นก ขอต้อนรับเข้าสู่ English with พี่นกนะคะ Today I have content to share coronavirus tip how to stay with yourself or self-isolation บทความเกี่ยวกับการกักตัวยังไงให้มีความสุข เราจะมาเรียน vocabulary กันด้วย Let's say Ta-da! This is our content for today that we're gonna learn. The topic is coronavirus self-isolation. This, this word. Psychologists explain how to avoid cabin fevers. What is it? Cabin fevers. Fevers mean sick, right? Fever ปกติเราจะแปลว่าป่วย But what is cabin fever? What is it? Cabin fever ก็เป็นการที่ we stay in a place with a long time หมายถึงการที่เราต้องอยู่โดดเดี่ยว อยู่ในพื้นที่ห่างไกล เป็นเวลานานๆ อย่างเช่นเวลาที่เขาจะส่งคนไปอวกาศ ไปทำ mission แล้วก็ต้องอยู่อวกาศคนเดียว แล้วเราจะรู้สึก burnout หรือว่ารู้สึกยังไงดีอะเครียด depression นี่แหละมันเป็น cabin fever ก็คือตอนนี้เราอยู่ในโคโรนาไวรัสใช่ไหมคะ เราก็ต้องกักตัว ฉะนั้นการที่บางคนรู้สึกเบื่อรู้สึกซึมเศร้า นี่แหละเราเรียกอาการนี้ว่า cabin fever มาดูกันนะคะ บทความนี้มีทิปสำหรับนักจิตวิทยา psychologist ตรงนี้แปลว่านักจิตวิทยา explain อธิบาย เสนอแนะ วิธีที่จะหลีก how to การหลีกเลี่ยงอาการ cabin fever มาดูกัน Many people are self-isolating or staying at home. Self-isolation หมายถึงการอยู่บ้าน การกักตัวอยู่บ้าน These days to avoid the coronavirus. For some people, self-isolation seems like a dream come true. For others, being cut off from the outside world, alone or with the only few close family members is a nightmare. จบไปแล้วหนึ่งประโยค การที่เราจะดู อ๋อ อันนี้มีสองประโยคนะคะ ดูจุดด้านหลัง หนึ่งประโยคก็มีจุดด้านหลัง อ๋อ อันนี้มีสามนะคะ sorry this มาดูประโยคแรกกันค่ะทุกคน Many people are still isolation these days to avoid the coronavirus. ก็แปลว่ายังไง หลายๆคนตอนนี้กำลังกักตัวอยู่นะ เพื่อที่หลีกเลี่ยงเอ่อ COVID-19 นั่นเอง หลีกเลี่ยงโคโรนาไวรัส For some people สำหรับบางคน การ self isolation การอยู่กักตัวคนเดียวเนี่ย เหมือนเป็นความ a dream come true เป็นฝันเป็นจริงเลย ทุกคนจะได้แบบทำอะไรก็ได้อยู่บ้าน ไม่ต้องออกเดินทางรถติด ต่อมานะคะ For others แต่สำหรับอีกส่วนหนึ่งบางคน การที่ถูกตัดออกจากโลก outside the world โลกภายนอก หรือเรียกได้ว่าการอยู่คนเดียวนี่แหละ หรือการอยู่กับครอบครัวในสมาชิกเล็กน้อยเจอกันหน้าแค่สองคนเจอหน้าซ้ำๆวนไปมา is a nightmare เป็นความฝันอันโหดร้ายมาก a nightmare. When people are stuck indoors for long periods of time, they can report getting cabin fever. เวลาที่เราเนี่ยติดอยู่กับในบ้านเป็นเวลานานๆเลย เราจะ they can report getting cabin fever. เรานี่แหละจะเป็น cabin fever อืม Observations of people living in small places such as space missions or polar research stations show that some people find self-isolation more difficult than others. เช่นมีการสำรวจกลุ่มคนคนหนึ่งที่เขาอยู่ในพื้นที่เล็กๆ small places อย่างเช่นที่ไหน such as คือการยกตัวอย่างเช่น space missions การทำภารกิจในอวกาศ หรือว่าอยู่ในสถานีวิจัยของขั้วโลกเหนือ show that ผลลัพธ์ของการสังเกตเนี่ยแสดงผลออกมาว่า บางคนบางกลุ่มพบว่าการ self isolation การอยู่คนเดียว มันยากมากเลยนะ more difficult than other แล้วก็จะมีประโยคมา However, there are some simple things you can do to help you adapt. อืมมันมี however ประโยคที่บอกความขัดแย้งมา แต่ว่ามันมีสิ่งง่ายๆนะ บาง some simple thing ที่คุณนะสามารถทำได้เพื่อที่จะช่วยคุณในการปรับตัว Interesting, right? มาดูกันว่าววิธีการอะไรบ้างนะคะทุกคน โอเค มาดูประโยคนี้กัน Isolated peoples may feel depressed because they have lost the support of friends or family to help them deal with these difficult situations. เขากำลังบอกอะไรเราคะตอนนี้ทุกคน Isolated peoples ตรงนี้มันมา มันเป็น adjective ขยายคำนามที่แปลว่า peoples ผู้คน คนที่เขากักตัวอยู่คนเดียว โดดเดี่ยวเนี่ย ไม่ feel อาจจะรู้สึก depressed ซึมเศร้าอะไรแบบนี้ เพราะว่า they have lost the support of friends เขาได้สูญเสีย support การสนับสนุนของเพื่อนแล้วก็ครอบครัว เพื่อที่จะช่วยพวกเขาเนี่ย พวกเขาคือใคร ก็คือคน isolated เนี่ยแหละ คนที่กักตัวโดดเดี่ยว นี่ deal with these difficult situation จัดการช่วยพวกเขาจัดการกับสถานการณ์ตอนนี้ที่ยากตอนนี้อืมต่อมามาดูกัน Without social support, people may also choose more negative strategy like drinking more alcohol. อือหือ ทุกคนคิดว่ายังไง จริงหรือเปล่า ถ้าไม่มี without ปราศจาก support กำลังใจจาก social media พวกเราผู้คนเนี่ย อาจจะเลือก strategy กล strategy แปลว่ากลวิธีอื่นๆ อย่างเช่น กินเหล้า กินกินแอลกอฮอล์ก็ได้ ถ้าเราไม่มี Facebook Twitter ไม่มี YouTube ให้ดู คนอาจจะไปนั่งกินเบียร์ติดแอลกอฮอล์ก็ได้นะ ตอนโควิดเนี่ย จริงไหมทุกคน ต่อมาค่ะ มาดูกัน เขากำลังพูดอะไรต่อ During self-isolation, you should stay in contact with your social network. During ระหว่างการกักตัวเนี่ย คุณควรจะคุย stay connect กับโซเชียลมีเดีย เพื่อนๆในโซเชียลบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าอะไรอ่ะ ประโยคต่อมาเขาก็ support สนับสนุนสิ่งที่เขา suggest แนะนำมา เป็นอะไรอ่ะ เพราะว่า it is easy to phone a friend or a chat, send someone an email, or join in with a discussion via social media. มัน is easy นะ มันง่ายนะที่จะคุยโทรไปหาเพื่อน แชทไปหาเพื่อน ส่งเมลไปก็ได้ หรือว่าไป join in discussion ร่วมสนทนาพูดคุย ถกเถียงชีวิตเป็นยังไงผ่านโซเชียลมีเดียรูปแบบต่างๆ ใช่ไหมง่ายใช่ไหมคะ ก็แบบเออทักแชทไปคุยบ้าง ต่อมาต่อมาประโยคสุดท้ายแล้ว Social activities are better for your mental health than a glass of wine. เขาก็สนับเออกล่าวซ้ำอีกครั้งว่า เอ้ย การที่เราแบบมี social activity เนี่ย โทรไปหาเพื่อนส่งรูปภาพแชทอะไรบ้างเนี่ย มันเป็นวิธีที่ดีนะสำหรับ mental health มากกว่าการนั่งจิบไวน์นั่งกินเหล้า ดีไหม วิธีนี้เป็นวิธีของการกักตัวโดยใช้โซเชียลมีเดีย มันเป็นวิธีที่ดีนะคะทุกคน